แม่งเอ้ย มาละ มาละ coming ดูจากรูปเกมแล้วเนี่ย เราจะยึดเซ็นทรัลรัสเซียก่อน เรียบร้อย เซ็นทรัลรัสเซียเป็นของเราละ ชอบอยู่ขอบซ้ายมากกว่า เอ้ย ขอบ เออ ใช่ ขอบซ้ายมากกว่า ค่อยๆ ขยายไป แล้วก็ค่อยๆ ไอ้นี่ไป พยายามให้พื้นที่รวมกันนะ ชึบ ชึบ มาตรงนี้แล้วกัน ไว้ลอบกัดด้านหลัง โอเค แถวนี้ ไม่อยากไปห่างจากฝั่งซ้ายมาก แม่งเอ้ย โอ้ กูต้องไปนู่นเลย อ่ะ ตรงนี้สุดท้าย โอเค ไป จะส่งไว้แค่แนวหน้า ไอ้เกาะตรงนู้นช่างแม่งเลยแล้วกัน ส่งกำลังไว้เยอะๆ น่าจะพอดีนะ อ่ะ น่าจะสี่พอดี โอเค ข้ามไป โอเค 11 11 บวกตรงไหนดี ที่คิดว่าจะไปได้เร็วที่สุด ห้าตรงนี้ บวกห้าตรงนี้ แล้วก็บวกหกฝั่งนี้ โอเค เป็น 10 ทีนี้ เก็บให้หมด แม่งเอ้ย ไม่เป็นไร มีกองนี้อยู่ เรียบร้อย พอ หยุด ยึดเขตเซ็นทรัลตรงนั้น ไปก่อนก็ได้ ตีกับบอทเล่นนะ14โอเคเรามีกองทัพทั้งหมด14กอง14กองแบ่งมาตรงนี้3โอเค ตรงนี้ให้มันเยอะหน่อย บุกไป7เลย เป็น7แล้วที่เหลือลงนี้ให้หมด เดี๋ยวไม่ใช่ อ่ะ now western ตรงนี้ ก็ โอเค7ค่อยตี22ละ นี่ตีกับบอทโอเค5 5แม่งเลยฝนตกอีก ไม่ใช่บวกก็ เผยแพร่อำนาจเข้า10ต้องบวกนี้ให้หมดโอเค11ตีนี่7 7ตีนู่น หยุด10ตีนี่ โอเค ได้ตรงชายได้ตรงแม่น้ำโวก้าละ เอา8ไปเสริมตรงนี้ ต้องเกาะนิวกราวน่าจะไม่อะไรละ โอเค30บวกเทียว10เลย จบเกม10 10ก็10โอเค นะปุ๊บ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 โอเคหมด ถ้าเป็นไปได้ ไม่หมดไม่เป็นไร โอเค4 safe safe เลย17ตีลงล่าง ในเขตไซบีเรียน ไซบีเรียนจะบวกเยอะ ตีเสร็จ เอาเขียวให้หมด แล้วก็พอ หก กำลังหลัก ว่าดับชีวิตตรงหนึ่งดีกว่า โอเค พอ เอา 17 ตีนี่ อ้าว มีการ์ดทำไมกูไม่ใช้วะ เทือกเขาอัลไต ตูว่า ลดไปเยอะพอ เอาสักห้าตรงนี้ มานี่ 42 ไปอีก 52 มึงเอ้ย โดนกู ไหนนะ ตัวนี้บวกไป 14 16 แล้วก็บวกตัวนี้ให้หมดเลย ทหารกูเหลือ นั่นก็ให้ได้การ์ดมาหก หมด หมด โอเค หมดละ